ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย มอบให้แต่สิ่งที่ดี สุขภาพคนเรา คือขุมทรัพย์อันยิ่ง
เว้าดังๆให้ผมเนี่ย
แม่บุญเลิศ
แม่บุญเลิศแม่บุญเลิศมาดมูลอยู่บ้าน
มาศมูล บ้านหนองบัว
ตำบล
ตำบลกุลคุอำเภอเมือง จังหวัดนครพน
แม่บุญเลิศปีนี้อายุจักปีครับ
ม สี่สิบแปดปีค่ะ
สี่สิบแปดปี วัง ช่วงปีใหม่แม่บุญเลิศไปตรวจหมอว่าไตแม่บุญเลิศเหลือจักเปอร์เซ็นต์ก็ครับ
เหลือสามเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เหลือสามเปอร์เซ็นต์เงินร้อยหนึ่งเหลืออยู่สามบาท
จ้ะ
ล้มหมอนนอนเสื่อ
น้องหมอนอนเสือมือหูมือตาบ่ขึ้นลุกบ่ได้
ลุกบ่ได้ไปบ่เป็น ครับ ครับพี่น้องบ้านเมืองมายามเพิ่นว่าจังได
โอ้เพิ่นก็ตกใจแล้วเพิ่นเอาลังคนจนไห้นำ
ครับว่าเฮาสิบ่ยั่งแล้ว
ว่าสิบ่ยังแล้ว
ครับบาดได้มากินผลิตภัณฑ์น้ำอาจารย์บรรจบกิน G Arvee เข้าไปเบิดจักกล่องแม่
ก็สามกล่องค่ะ
เบิดสามกล่องเดี๋ยวนี้เฮ็ดจังไดได้แน่แล้ว
ไปหน้าได้แหละ
โอ
กวาดบ้านกวาดเฮือน
้ ลุกมาไปเมื่อให้เมื่อหน้าได้
ไปเมื่อหน้าได้ละหายน้ำหายใน
ครับ
ซักผ้าก็ได้
ครับบาทนี้อันพี่น้องมายามบาทนี้เพิ่นว่าจังไดบาทนี้
โอ้ยนึกว่าสิบ่เป็นปานนี้ได้ยาอย่างดีมาเนาะเพิ่นว่า
ได้เว้าสู่หมู่เพิ่นฟังบ่
จ้าว่าสู่หมู่ฟังว่ายาของอาจารย์บรรจบมาแล้วกินกล่องเดียวก็ได้ลุกขึ้นนั่งว่ะ
อืมครับครับเอาดีใจน้ำเด้อบาดนี้
เลยสั่งเพิ่น เพิ่นมาส่งถึงบ้านสั่งเพิ่นอีกว่า
ครับดีใจน้ำเด้อแม่เด้อให้ดูแลเจ้าของบาดนี้
จ้า จ้า
เอาบ่ขาดตายแต่เฮาดีใจน้ำ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย